สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวสินค้านะครับ ผมได้สั่งซื้อโช๊คหน้านะครับ เป็น ยี่ห้อของ YSS นะ YSS นะครับ เป็นตัว YSS DTG นะครับ Plus เจ็ด ระดับนะครับ เป็นกระบอกขาวนะครับ ก็สั่งมาราคาก็ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูสิ่งตัวสินค้าก่อนนะครับว่าการบรรจุโอเคไหมนะครับ กับ เจ็ดพันเก้าร้อย นี่เนาะ เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับ แกะออกจากกล่องแล้วนะครับ ให้ดูตัวกล่องเนาะ ครับ YSS เนาะ ออโต้ เจ็ดคลิกเจ็ดระดับนะครับ จะลองดูรอบๆ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นโช๊คหน้าเนาะ ใส่ใน Navara np300 นะครับ นี่เขาตีตาบอกกันอยู่เนาะ YSS DTG Plus นะครับ ปรับเจ็ดระดับ นะครับ มีทางซ้ายทางขวา นี่นะครับ มี เงื่อนไขการรับประกันด้วยนะครับ บอกไว้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาแกะให้ดูข้างในกันนะครับ อ่า นี่นะครับ แกะมาแล้วนะครับ เป็นคู่หน้าเนาะ ซ้ายขวานะครับ ก็บรรจุแพ็คมาอย่างดีนะครับ มีการกระแทกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็น ใบรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็โช๊ค ก็ตัวนี้เป็นตัวปรับเจ็ดระดับนะครับให้ใกล้ๆเนาะ นี่นะครับ ก็มี High มี S นะครับเป็น H H กับ S นะครับ แต่เรื่องการปรับการใช้งานนี่เดี๋ยวผมยังไม่รู้นะว่าใช้ยังไงเนาะ เดี๋ยว การใช้งานเดี๋ยวผมมาอัพให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน แต่วันนี้คือให้ดูตัว ชิ้นงานก่อนนะครับ เพราะว่า เพิ่งสั่งมายังไม่ค่อยได้ดูรายละเอียดมากนัก ก็ตัวนี้นะครับเป็น YSS DTG ครับพัดเจ็ดระดับนะครับ ก็มีวาล์วอาเซียนะครับ บี บี เอช ซี เนาะ แล้วก็ เอ่อแกนตัวนี้นะครับ แกนเอ่อสิบแปดมิลนะครับ ตัวนี้ก็ จากทางร้านที่เขาสอบถามมาเขารับประกัน เอ่อสองปีนะครับ หรือว่าสามหมื่นกิโลเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูแกน นี่นะครับ สิบแปดมิลเนาะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อน แข็งแข็งนะ กดไม่ลงเลยนะครับ แข็งปึ๊กเลย โอเค เดี๋ยวผม อัพให้ดูคลิปหน้า เดี๋ยวผมขอลองกดเล่นกดใช้งานก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ